รายได้เป็นแสน เหลือเงินไม่กี่บาท ล่าสุดปั้นจั่น ปรมะ หายหน้าจากวงการ ใช้ชีวิตแบบนี้ในวันที่ไม่เหลืออะไร ปั้นจั่น ปรมะไม่เคยเล่าที่ไหน จุดพีคชีวิตครอบครัวเกือบจะไม่มีบ้านอยู่ ถ่ายรายการได้เป็นแสน เหลือเงินใช้ไม่กี่พัน หลังจากที่ประสบความสำเร็จกับการเป็นนักร้องวงบอยแบนด์ ปั้นจั่นได้ผันตัวมาเป็นนักแสดงอย่างเต็มตัว และก็ได้มีผลงานการแสดงออกมาอย่างต่อเนื่อง เมื่อได้มาเป็นแขกรับเชิญคนพิเศษ ในรายการ Club Friday Show ปั้นจั่นได้เปิดใจถึงเรื่องราวในชีวิต และเผยถึงความรักแบบทุกซอกทุกมุมในใจ เพราะอุ่นใจที่ได้มานั่งพูดคุย นั่งเล่าที่นี่เป็นที่แรก เพราะคำพูดแทงใจของญาติ ในวันที่ครอบครัวเกือบจะไม่มีบ้านอยู่ เป็นเหมือนสึนามิที่ซัดชีวิตของปั้นจั่น เขาพาครอบครัวผ่านมรสุมครั้งนี้มาได้อย่างไร และเรื่องอะไรที่ทำให้เขาถึงกับทรุดน้ำตาร่วง กับฉายาเสือปั้น กินเรียบ เจ้าชู้ จนเกือบเจอลูกปืน เรื่องราวเป็นอย่างไร และความรักครั้งล่าสุดของหนุ่มปั้นจั่น ที่ใครๆก็บอกว่าความรักครั้งนี้ทำให้ผู้ชายคนนี้เปลี่ยนไป ตอนเจอดราม่าหนัก เขาเลือกใช้ชีวิตทำร้ายตัวเองในการแก้ปัญหาทุกครั้ง ถามว่าเหมือนเป็นสึนามิที่ซัดชีวิตของปั้นจั่น คือเรื่องที่บ้านใช่ไหม ปั้นจั่นตอบว่าเรื่องนี้ไม่เคยเล่าที่ไหนมาก่อน ผมโตมากับคุณตาคุณยายที่รับราชการ พอคุณตาเสียไป บ้านก็ต้องถูกแบ่ง ครอบครัวของผมไม่ได้มีแผนสำรองไว้ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหน ครอบครัวของฝั่งคุณแม่ก็มีการประชุมกัน คุณแม่ร้องไห้ลงมา ตกลงกันไม่ลงตัว ถึงขั้นขึ้นโรงขึ้นศาล ประโยคนึงที่ได้รับสารมาก็คือ อยู่มาขนาดนี้แล้ว ทำไมไม่รู้จักหาบ้านของตัวเองอยู่ ถามว่าเป็นปั้นจั่นต้องอดทนอย่างไร ปั้นจั่นตอบว่าผมทำรายการรายได้แสนกว่าบาท แต่ว่าค่าบ้านเราต้องผ่อนประมาณแสนนิดๆ เงิน1,000 2,000มีค่าสำหรับผมมาก กินข้าวกอง เอาข้าวกองกลับบ้าน วันนั้นไปถ่ายรายการกับพี่ก้องปิยะ แขกรับเชิญเป็นพี่ฮายอาภาพร เขาก็บอกว่ามาบอกบุญ ผมก็ใส่ซองให้พี่ฮาย ตอนนั้นผมมีเงินอยู่ 3,000 บาท สุดท้ายในบัญชีใส่ซองไป 1,000 บาท พี่ก้องก็แซว โอ้โห ปั้น ทำงาน 3 รายการใส่แค่นี้นะ จำได้ว่านั่งอยู่แล้วทรุดลงไป แล้วน้ำตาก็ร่วงเลย